สารภี อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่กันบ้างค่ะ ซึ่งมีการไปยื่นหนังสือนะคะ ต่อศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเชียงใหม่ ให้ไปตรวจสอบโรงงานที่มีการส่งเสียงดังรบกวน หลังจากที่เคยมีการตรวจสอบจากศูนย์ดำรงธรรมอำเภอสารภี แต่ยังไม่ได้รับการแก้ไขค่ะ ที่ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ประชาชนจากหมู่สาม ตำบลสารภี อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่กว่า สิบ รายเดินทางมายื่นหนังสือร้องเรียนต่อผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมกับชูป้ายระบุถึงปัญหาโรงงานส่งเสียงดังรบกวนชาวบ้าน โดยชาวบ้านก็ระบุว่าแต่เดิมเนี่ยโรงงานดังกล่าวไม่มีปัญหาเสียงดัง แต่หลังจากเปลี่ยนเครื่องจักรใหม่ก็ได้เกิดเสียงดังขึ้น ที่ผ่านมาชาวบ้านได้ร้องเรียนไปยังเทศบาลตำบลสารภีและศูนย์ดำรงธรรมอำเภอสารภีแล้ว มีการเข้าไปตรวจสอบจัดทำข้อตกลงเพื่อแก้ไขปัญหาแต่ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขจากโรงงาน จึงมาขอให้ทางจังหวัดได้เร่งให้ความช่วยเหลือค่ะ
โดยทางศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเชียงใหม่นะครับได้มีการรับเรื่องร้องเรียนดังกล่าวแล้วก็จะดำเนินการตรวจสอบและแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนต่อไปนะครับ